セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์ชีวิตวัยรุ่นในรั้วโรงเรียนอย่างเรื่อง อัลลาวาบี School for Girls เด็กสาวหลังรั้วหญิงล้วน เรื่องราวต่อจากคลิปที่แล้ว หากใครที่ยังไม่ได้ดูใน part ก่อนหน้า ก็สามารถกดที่เครื่องหมายที่กำลังขึ้นอยู่ด้านมุมขวาบนนี้ได้เลย ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย ตอนที่ห้าเธอกลายเป็นคนแปลกหน้า เช้าวันสดใส เด็กสาวทุกคนต่างตื่นเต้น ที่จะได้ไปทัศนศึกษาพักแรมกันต่างเมือง ลายานได้วานขอให้พี่ชายคนโต เป็นคนขับรถไปส่งเธอที่โรงเรียน พร้อมกับราเนีย และมันก็เผยให้เห็นว่าราเนียอาศัยอยู่กับครอบครัว ที่พ่อทำตัวเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะเขามักเมาขาดสติ และทำร้ายร่างกายแม่กับราเนียอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนั่นก็เป็นปมที่ติดอยู่ในใจของราเนียมาโดยตลอด ส่วนลายานก็ดูจะเกรงกลัวพี่ชายคนโตของเธอเป็นอย่างมาก ด้วยสังคมชายเป็นใหญ่ ในวัฒนธรรมตะวันออกกลาง ที่ความเท่าเทียมกันยังไม่เป็นที่ยอมรับทำให้พี่ชายคนโตได้สร้างอำนาจของตัวเองขึ้นมาข่มน้องสาวจอมเอาแต่ใจได้อย่างอยู่หมัด เพื่อแสดงถึงการเป็นเสาหลักของครอบครัว ซึ่งเขาก็ยังพกปืนไว้ในรถเหมือนเป็นเรื่องปกติทั่วไปอีกด้วย และเมื่อเราเด็กสาวได้เตรียมพร้อมออกเดินทางจนครบแล้วนั้น มาเรียมกับเพื่อนๆ ก็เริ่มสอดส่อง ดูข้อความการเคลื่อนไหวของลายาน ผ่านระบบในโทรศัพท์ที่โนฟเป็นคนแฮกมาก่อนหน้านี้ทำให้ได้รู้ว่าลายานกับราเนีย มีแผนที่จะนัดเจอกับเหล่าชายหนุ่มแฟนๆของพวกเธอ ขณะที่ไปทัศนศึกษาในทริปนี้อีกด้วยเมื่อมาถึงที่พักครูได้ประกาศรายชื่อนักเรียนที่เข้าพักร่วมกัน ซึ่งรายชื่อของโนฟก็ดันได้ไปอยู่กันกับสองสาวแก๊งซาตานอย่างน่าประหลาดใจ แต่แล้วไม่นานโนฟก็ได้รับรู้ความจริง ว่ามาเรียมเป็นคนวางแผนจัดการเรื่องนี้เอาไว้ ด้วยเหตุผลที่เธออยากจะให้โนฟเป็นคนคอยสืบเรื่องของทั้งสองอย่างใกล้ชิด ซึ่งมันก็สร้างความลำบากใจ และไม่พอใจให้กับโนฟขึ้นมาด้วยเช่นกัน เพราะมาเรียมไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเธอตั้งแต่แรก แต่ด้วยความจำเป็นโนฟจึงต้องอยู่กับสองสาวไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยที่ในตอนแรกเธอก็ถูกทั้งสองพูดจาแขวะใส่ แถมยังให้นอนเตียงเสริมที่อยู่บริเวณปลายเท้าของพวกเธออีกด้วย ระหว่างนั้นกิจกรรมนันทนาการเสริมสร้างความสามัคคีก็ได้เริ่มต้นขึ้น ครูได้กล่าวชักชวนให้เด็กสาวไปเล่นวอลเลย์บอลด้วยกันที่ริมหาด ซึ่งเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แต่ก็มีสองสาวที่ขอแยกตัวออกไป นั่นก็คือลายานกับโนฟที่ไม่ค่อยชอบกีฬากลางแจ้งแบบนี้เท่าไหร่นัก และมันก็ทำให้ทั้งสองได้บังเอิญไปเจอกันที่สระว่ายน้ำในร่มของโรงแรม ซึ่งพวกเธอก็ยังไม่ลดละการพูดจาแขวะกัน แต่แล้วทุกอย่างก็จบลง เพราะทั้งสองต่างแยกย้ายกันไป อยู่กันคนละมุมของสระว่ายน้ำและด้วยความที่โนฟกับลายานเป็นสาวสมัยใหม่ที่ไม่ได้เคร่งเรื่องวัฒนธรรมการแต่งกายมากนักทำให้พวกเธอได้ใส่ชุดว่ายน้ำแบบปกติสากลทั่วไป บวกกับลุคอีโมพังที่แสนจะสะดุดตาของโนฟมันก็กลับทำให้เธอถูกชายคนหนึ่งพยายามจะเข้ามาลวนลาม จังหวะเดียวกันลายานที่ได้เห็นเหตุการณ์ก็ไม่รอช้าตะโกนด่าทอเล่นใหญ่เข้ามาช่วยโนฟให้ออกจากสถานการณ์นี้ไปได้อย่างหวุดหวิดส่วนโนฟที่หวาดกลัวก็ถึงกับทำตัวไม่ถูก เธอร้องไห้ด้วยอาการช็อกที่ตัวเองเกือบจะโดนทำไม่ดีไม่ร้าย ซึ่งครูฝ่ายปกครองที่เดินผ่านมาพอดี จึงได้เข้ามาสอบถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันชายคนนั้นก็ทำท่าทางโรคจิตเดินขึ้นมาจากสระน้ำอย่างอารมณ์ดี ลายานจึงได้ตะโกนด่าทอแจ้งบอกกับครูว่าเขาคือพวกโรคจิตที่เกือบจะทำไม่ดีกับโนฟแต่โนฟที่หวาดกลัวจึงได้บอกเลี่ยงไปเพื่อจบปัญหาในครั้งนี้ส่วนครูที่ควรจะเข้าข้างนักเรียนหญิงของตัวเองเธอก็กลับมองว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเพราะว่าเด็กสาวแต่งตัวล่อแหลมเสียเองเลยทำให้สะดุดสายตาของพวกผู้ชายก่อนที่ครูจะต้อนให้ทั้งสองกลับไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆด้านนอกด้วยกันซึ่งลายานก็รู้สึกหงุดหงิดในตัวของโนฟขึ้นมาทันทีเพราะไม่เพียงแต่โนฟจะไม่สู้เพื่อตัวเองแล้วเธอยังไม่กล้าที่จะพูดถึงสิ่งที่คนอื่นทำไม่ดีกับเธอและยอมปล่อยให้คนพวกนั้นลอยนวลไปอย่างง่ายดายและเหตุการณ์ในครั้งนี้มันกลับสร้างทัศนคติให้โนฟได้เห็นมุมมองที่ดีในตัวของลายานขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจแต่ขณะเดียวกันมาเรียมก็ยังคงคาดหวังช่วยกันทำตามแผนการให้สำเร็จทำให้โนฟจึงไม่ได้บอกเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับแก๊งเพื่อนได้รับรู้เมื่อถึงช่วงเวลาอาหารเย็นมาเรียมได้ถามถึงความคืบหน้าของแผนการกับโนฟที่จะเปิดโปงเหล่าสาวๆให้กับครูได้รับรู้ถึงเรื่องที่พวกเธอกำลังจะแอบออกไปหาแฟนหนุ่มกันในคืนนี้ซึ่งโนฟก็ได้พยายามบอกกับมาเรียมว่าระหว่างที่ได้ใช้เวลาอยู่กับทั้งสองสาวเธอได้เห็นมุมมองดีๆของลายานอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งมาเรียมที่ได้ยินเช่นนั้นก็เกิดอาการไม่พอใจที่เพื่อนของเธอเริ่มทำตัวโลเลและโดนลายานล้างสมองไปเสียแล้วทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกันใหญ่โตจนสุดท้ายโนฟก็ได้แยกตัวออกมาด้วยความคิดสับสนว่าต่อจากนี้ไปเธอควรจะทำอย่างไรดีและเมื่อเวลาผ่านไปโนฟได้กลับมาที่ห้องพบกับสองสาวที่กำลังแต่งหน้ากันอย่างตื่นเต้นเพราะพวกเธอได้นัดแฟนหนุ่มเอาไว้ที่คลับปาร์ตี้ของโรงแรมในคืนนี้ลายานได้กล่าวชักชวนให้โนฟไปด้วยกันแต่ราเนียที่เคยมีประเด็นกับโนฟมาก่อนก็ได้ดึงลายานเข้ามาพูดคุยเป็นการส่วนตัวถึงสาเหตุที่ทำเช่นนี้ลายานจึงได้บอกไปว่าหากปล่อยให้โนฟอยู่ที่ห้องเพียงลำพังพวกเธอทั้งสองอาจจะโดนเล่นงานได้แต่ถ้าหากโนฟไปด้วยพวกเราทั้งหมดก็จะมีความผิดร่วมกันนั่นแปลว่าโนฟก็จะไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับครูจากนั้นลายานก็ยังบอกต่อไปถึงเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นกับโนฟในวันนี้และเมื่อราเนียได้รับรู้เรื่องราวมันกลับสร้างความเห็นใจต่อผู้หญิงด้วยกันถึงแม้ว่าพวกเธอจะไม่ชอบหน้ากันก็ตามและหลังจากที่ครูได้เข้ามาตรวจเช็คนักเรียนหญิงก่อนนอนครบทุกห้องแล้วนั้นโนฟก็ได้ตัดสินใจไปร่วมงานปาร์ตี้กับสองสาวพวกเธอได้ใช้เส้นสายของชายหนุ่มเข้าไปยังคลับของโรงแรมเพราะอายุยังไม่ถึงก่อนจะร่วมเต้นรำปล่อยอารมณ์ไปกับเสียงเพลงด้วยกันอย่างสนุกสนานระหว่างนั้นมาเรียมที่คิดว่าไม่สามารถพึ่งพาโนฟได้อีกต่อไปจึงได้บอกกับดีน่าว่าเธอจะเป็นคนปลอมโทรไปบอกกับครูเกี่ยวกับเรื่องนี้เองส่วนดีน่าที่ยังคงคิดถึงเพื่อนก็ได้แอบออกมาหาโนฟที่ห้องเพื่อที่จะบอกแผนการของมาเรียมซึ่งประตูห้องที่ปิดไม่สนิทก็ทำให้ดีน่าได้รู้ว่าโนฟได้ไปงานปาร์ตี้กับเหล่าสาวๆทำให้เธอต้องเร่งไปบอกห้ามเรื่องนี้กับมาเรียมเพราะโนฟอาจจะโดนพ่วงไปด้วยแต่มันก็สายเกินไปเมื่อมาเรียมได้ยกหูโทรศัพท์แกล้งทำเป็นผู้ใหญ่ที่เห็นเด็กสาวแอบออกไปงานปาร์ตี้ด้านนอกรายงานกับครูเรียบร้อยไปเสียแล้วขณะเดียวกันที่คลับงานปาร์ตี้ราเนียได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำซึ่งแฟนหนุ่มของเธอก็ได้ใช้จังหวะนี้เข้ามาจีบโนฟด้วยความที่เขาชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นโนฟกลับปฏิเสธพร้อมตำหนิที่เห็นชายหนุ่มทำตัวไม่ให้เกียรติแฟนสาวอย่างราเนียแต่เขาก็ตอบกลับมาด้วยคำพูดที่ไม่ใส่ใจ ว่าเขาไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับราเนียและพวกเรายังเป็นวัยรุ่นซึ่งก็มีเรื่องสนุกสนุกให้ทำอีกมากมายชายหนุ่มพูดพร้อมลูบไล้ในตัวของโนฟซึ่งมันก็ทำให้เธอพยายามปัดมือของเขาออกจากตัวและมันก็ดันเป็นจังหวะที่ราเนียกลับมาพอดีทำให้เธอเข้าใจผิดคิดไปว่าโนฟกำลังอ่อยแฟนของเธอทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกันอีกครั้งโนฟพยายามแก้ตัวแต่ก็ไม่สำเร็จส่วนชายหนุ่มก็เล่นละครโยนความผิดไปให้กับโนฟเต็มๆซึ่งราเนียก็ได้ไล่ให้โนฟกลับออกไปในทันทีระหว่างนั้นมาเรียมที่ร้อนใจก็ได้พยายามโทรหาโนฟอยู่หลายสายเพื่อจะบอกให้เพื่อนของเธอได้รู้ตัวแต่มันก็ไม่มีการตอบรับแต่อย่างใดซึ่งในตอนนี้ครูได้เข้ามายังงานปาร์ตี้เพื่อไปดูนักเรียนของเธอตามที่ได้รับแจ้งมาขณะนั้นโนฟกับลายานก็อยู่ในห้องน้ำและได้รับรู้ถึงเหตุการณ์จากข้อความของมาเรียมที่โนฟได้หยิบมือถือขึ้นมาเปิดอ่านดูได้ทันทั้งสองไม่รอช้าที่จะเร่งนำเรื่องนี้ไปบอกกับราเนียแต่มันก็ไม่ทันการเมื่อครูได้เจอกับราเนียอยู่กับแฟนหนุ่มที่โต๊ะในงานปาร์ตี้ซึ่งเขาก็แสดงความขี้ขลาดหนีไปอย่างไม่รับผิดชอบใดๆทำให้ราเนียได้รู้ความจริงว่าที่ผ่านมาเธอได้เข้าใจผิดมาโดยตลอดจังหวะเดียวกันกับที่ราเนียได้เห็นสองสาวกำลังจะเดินเข้ามาเธอก็ได้ส่งสัญญาณให้ทั้งสองรีบกลับไปที่ห้องพักพร้อมพูดยอมรับกับครูว่าเธอมาที่นี่เพียงคนเดียวเพื่อเป็นการช่วยปกป้องเพื่อนเอาไว้และเหตุการณ์ในครั้งนี้โนฟกับลายานก็กลับมาที่ห้องได้ทันก่อนที่ครูจะพาราเนียกลับมาตรวจดูที่ห้องพวกเธออีกครั้งซึ่งมาเรียมก็เดินออกมาจากห้องด้วยความเป็นห่วงโนฟแต่มันก็กลับสร้างความลำบากใจให้กับโนฟขึ้นมามากขึ้นเพราะในตอนนี้เธอได้เห็นมุมมองดีๆของทั้งสองสาวอย่างที่ไม่เคยได้รู้มาก่อนซึ่งมาเรียมก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจกับเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นกัน ตอนที่หกความสงบก่อนมรสุม หลังจากจบทริปทัศนศึกษาของโรงเรียนราเนียถูกพักการเรียนหนึ่งอาทิตย์และเชิญผู้ปกครองเพื่อเป็นการลงโทษซึ่งพอที่รู้เรื่องก็ซ้อมราเนียอย่างหนักจนร่างกายฟกช้ำและรอยแผลก็ยังมีให้เห็นอยู่เมื่อเธอสามารถมาโรงเรียนได้อีกครั้งมาเรียมที่เห็นดังนั้นก็แอบสะใจที่เธอได้ล้างแค้นราเนียไปได้อีกคนถ้าเทียบกับสิ่งที่เธอเคยโดนกระทำมาก่อนหน้านี้มันไม่สามารถที่จะลบล้างกันได้เลยโนฟกับดีน่าไม่ได้พูดคุยกับมาเรียมอีกเลยหลังจากจบทริปในวันนั้นเพราะมาเรียมกลายเป็นคนที่หมกมุ่นกับเรื่องที่อยากจะล้างแค้นอยู่ตลอดเวลาระหว่างนั้นรายานที่อยู่ในห้องน้ำกับราเนียก็ได้พูดคุยกันถึงพ่อบังเกิดเกล้าที่ซ้อมลูกสาวเกินกว่าเหตุรายานกล่าวยังหมดไฟเมื่อตอนที่ราเนียถูกพักการเรียนเธอก็เหมือนเป็นคนขาดความมั่นใจไปในทันทีจากนั้นรายานก็ได้บอกแผนที่เธอจะไปพบกับแฟนหนุ่มอีกครั้งก่อนช่วงสอบปลายภาคเพราะเธอไม่รู้ว่าตัวเองจะได้มีโอกาสเจอกับเขาอีกเมื่อไหร่เมื่อถึงช่วงปิดเทอมและต้องอยู่กับที่บ้านแต่ราเนียก็ได้กล่าวเตือนให้ลายานหยุดเรื่องนี้ไว้สักพักน่าจะดีกว่าเพราะจุดจบมันอาจจะไม่สวยหากที่บ้านรู้เรื่องนี้เข้าแต่ลายานก็ยังกล่าวอย่างมั่นใจว่าเธอได้บล็อกเบอร์ทุกอย่างจากโรงเรียนไว้ทั้งหมดแล้วและไม่จำเป็นต้องกลัวเพราะในครั้งนี้เธอจะไปที่บ้านพักตากอากาศของแฟนหนุ่มที่อยู่บริเวณใกล้กับสนามบินซึ่งก็ไม่มีใครน่าจะเข้าไปพบได้ง่ายๆราเนียที่ไม่สามารถห้ามเพื่อนของตัวเองได้จึงได้ขอให้ลายานระวังตัวเอาไว้เพราะเธอเหลือลายานเพียงคนเดียวที่เป็นเหมือนคนสำคัญที่สุดในชีวิตลายานที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกลับอย่างเขินอายที่จู่ๆราเนียก็พูดจาชวนซึ้งก่อนจะแสดงความรักกับเพื่อนของเธอด้วยความร่าเริงโดยที่ไม่รู้เลยว่าในอีกมุมหนึ่งของห้องน้ำมาเรียมได้แอบฟังเก็บข้อมูลอยู่อย่างเงียบๆเพื่อที่จะวางแผนแก้แค้นลายานเป็นคนต่อไป ในตอนนี้ดีน่ากับโนฟได้ลองเปิดใจเข้าไปพูดคุยกับพวกแก๊งสาวซาตานที่แสดงมุมดีๆให้กับพวกเธอได้เห็นแต่มาเรียมที่เห็นเพื่อนของเธอกำลังทรยศต่อคำพูดที่เคยให้ไว้ก็ยิ่งกลับสร้างความเกลียดชังที่มีต่อลายานเพิ่มมากขึ้นไปอีกในเย็นวันนั้นเมื่อมาเรียมกลับมาที่บ้านเธอก็ได้ศึกษาข้อมูลแฟนหนุ่มของลายานเพื่อเช็คสถานที่บ้านพักตากอากาศของเขาในอินสตาแกรมที่เคยเช็คอินเอาไว้และเมื่อยิ่งค้นหาเธอก็เจอความลับบางอย่างที่สามารถจะพ่วงแก้แค้นครูใหญ่ไปพร้อมๆกันได้อีกด้วยในดึกคืนนั้นลายานแอบพูดคุยโทรศัพท์กับแฟนหนุ่มแต่พี่ชายคนกลางก็โผล่เข้ามาในห้องของเธอเพื่อมาขอยืมที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ลายานสะดุ้งตกใจอย่างลุกลนทำให้พี่เริ่มสงสัยอาการนี้ของเธอก่อนที่เขาจะแย่งโทรศัพท์จากน้องสาวออกมาเพื่อเช็ครายชื่อว่าเธอได้พูดคุยกับใครแต่ลายานที่รู้ทันก็ได้เปลี่ยนชื่อของแฟนหนุ่มเป็นชื่อของราเนียกลบเกลื่อนไปได้อย่างหวุดหวิดซึ่งเธอก็เร่งลงมาข้างล่างเพื่อนำเรื่องนี้มาฟ้องกับพ่อถึงเรื่องพี่ชายคนกลางล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของเธอมากจนเกินไปซึ่งพ่อก็ได้อวยลูกสาวคนเล็กเพียงคนเดียวแต่เขาก็ไม่ได้กล่าวตำหนิลูกชายแต่อย่างใดและเมื่อพี่คนโตได้เห็นว่าลายานทำตัวลุกลนแปลกๆเขาก็ได้ถามอย่างสงสัยว่าถ้าหากลายานไม่มีอะไรปิดบังจะขอความเป็นส่วนตัวเพื่ออะไรลายานเริ่มไปต่อไม่ได้และต้องการให้พ่อช่วยพูดกับพี่ชายทั้งสองแต่จังหวะเดียวกันพ่อก็ไม่มีเวลาพอที่จะช่วยลูกสาวเพราะเขาต้องคอยรับโทรศัพท์จากนายซึ่งก็เป็นเหล่าผู้มีอิทธิพลเช่นเดียวกันทำให้รู้ว่าลายานก็เป็นอีกหนึ่งในครอบครัวที่ต้องคอยอยู่ภายใต้อำนาจความเป็นใหญ่ของผู้ชายและดูเหมือนพี่คนโตก็จะเป็นคนบ้าอำนาจนี้อย่างจริงจังเสียด้วยลายานไม่มีที่พึ่งใดๆแม้แต่แม่ของเธอเองก็ต้องคอยออกไปทำงานตามช่วยพ่ออยู่เสมอเพื่อรักษาตระกูลผู้ดีมีสีนี้เอาไว้และมันก็เป็นสาเหตุทั้งหมดที่ลายานโหยหาแฟนหนุ่มของเธอเป็นอย่างมากเพราะเขาดูจะเป็นชายหนุ่มเพียงคนเดียวที่เข้าใจเธอมากที่สุดในตอนนี้วันถัดมาลายานได้หนีไปกับแฟนหนุ่มตามที่ได้วางแผนเอาไว้ซึ่งมันก็เป็นวันเดียวกันกับงานประชุมโรงเรียนแห่งชาติที่จัดขึ้นในโรงเรียนหญิงล้วนแห่งนี้เพื่อประกาศการรับรางวัลผู้บริหารโรงเรียนอันดีเยี่ยมของครูใหญ่ระหว่างนั้นครูฝ่ายปกครองก็ได้เข้ามาเช็คชื่อนักเรียนในชั้นและก็เป็นเช่นเคยที่ลายานจะหายไปยังไม่บอกไม่กล่าวขณะเดียวกันมาเรียมก็ได้แสดงพฤติกรรมแปลกๆจนดีน่ากับโนฟเริ่มสังเกตเห็นซึ่งพวกเธอก็ไม่รอช้าเข้าไปถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะทั้งสองแอบกลัวว่ามาเรียมกำลังคิดแผนการร้ายๆกับลายานจนเกินที่จะคาดเดาและเมื่อทั้งสามได้พูดคุยกันมาเรียมก็แสดงความไม่พอใจออกมาให้ได้เห็นเพราะก่อนหน้านี้เพื่อนๆได้ทิ้งให้เธออยู่คนเดียวแถมยังไปตีสนิทกับแก๊งของลายานอีกด้วยโนฟกับดีน่าจึงได้บอกเตือนด้วยความเป็นห่วงที่พวกเธอไม่อยากเห็นมาเรียมต้องทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่พร้อมขอให้เธอหยุดทุกอย่างลงเพราะมันคือสิ่งถูกต้องที่ควรจะทำซึ่งมาเรียมก็เริ่มฟิวขาดเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้จากปากเพื่อนๆของเธอก่อนจะพูดถึงความถูกต้องที่แท้จริงคือการเข้าไปหยุดกลุ่มคนเหล่านั้นที่กำลังพยายามทำร้ายเธอในตอนแรกหรือการกล้าที่จะบอกความจริงกับทุกคนในวันที่เธอต้องการไม่ใช่การมาเรียกร้องเอาในวันนี้และเมื่อมาเรียมพูดจบเธอก็เดินจากไปอย่างหัวเสียในทันที และเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้โนฟได้คิดทบทวนถึงเรื่องราวและคำพูดต่างๆของมาเรียม ซึ่งมันก็เป็นไปตามอย่างที่ว่าเพราะโนฟไม่เคยช่วยอะไรมาเรียมได้อย่างจริงจังเลยสักครั้ง ภาพเหตุการณ์ต่างๆย้อนกลับเข้ามา โนฟที่ได้เห็นมาเรียมถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตา แต่เธอก็เลือกที่จะกลัวคำขู่ของเหล่าสามสาว มากกว่าเข้าไปช่วยห้ามการกระทำที่รุนแรง หรือในตอนที่มาเรียมขอร้องให้โนฟช่วยบอกความจริงกับเพื่อนๆ เธอก็เลือกที่จะปิดปากเงียบเพราะกลัวโดนเล่นงาน แถมยังผิดสัญญากับมาเรียมที่จะคอยจับมือแก้แค้นไปด้วยกัน แต่สุดท้ายเธอก็กลับทำมันไม่ได้ เพียงเพราะสองสาวได้แสดงมุมมองดีๆให้ได้เห็น โนฟเริ่มคิดหนักและกล่าวโทษตัวเอง ว่าเธออาจจะเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่ทำให้มาเรียมเป็นถึงขนาดนี้ ดีน่าที่รับรู้จึงได้บอกกับโนฟว่ามาเรียมแค่กำลังสับสน อยากจะล้างแค้นจนไม่ลืมหูลืมตา ซึ่งเราทั้งสองก็เคยเป็นเช่นนั้น แต่ในตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องรับผิดชอบ เป็นคนช่วยดึงมาเรียมออกมา ก่อนที่มันจะสายเกินไประหว่างนั้นครูฝ่ายปกครองก็ได้เข้ามาแจ้งเรื่องของรายานที่ขาดเรียนหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุอีกครั้งกับครูใหญ่เพื่อขอให้รายานถูกลงโทษอย่างจริงจัง แต่มันก็เหมือนเช่นเคย ที่ครูใหญ่จะเพิกเฉยและพูดเข้าข้างรายานว่าเธออาจจะป่วยหรือไม่สบายจริงๆ พร้อมบอกกับครูฝ่ายปกครองไปว่าเธอจะเป็นคนคอยจัดการเรื่องนี้เอง ก่อนจะเร่งเดินออกมาจากห้องเพื่อเตรียมตัวมารับรางวัลอันทรงเกียรติ แต่ครูฝ่ายปกครองที่ทนไม่ไหว จึงได้ใช้จังหวะนี้แอบเข้ามาเปิดคอมของครูใหญ่เพื่อค้นหาข้อมูลผู้ปกครองของลายานและเมื่อได้โทรไปตามเบอร์ต่างๆ สายก็ถูกตัดไปในทันที ตามที่ลายานได้ทำการบล็อกเอาไว้ แต่แล้วรายชื่อของผู้ปกครองของลายานก็ยังมีเบอร์ฉุกเฉินที่ขึ้นตัวแดงเอาไว้ ว่าถ้าจำเป็นจริงๆค่อยโทรเบอร์นี้ ครูจึงได้ตัดสินใจโทรไปยังเบอร์ฉุกเฉินนั้น ซึ่งปลายสายก็ตอบรับกลับมาทำให้รู้ว่ามันก็คือเบอร์ของพ่อลายานนั่นเอง ระหว่างนั้นราเนียก็ได้รู้ความจริงจากรูปถ่ายที่ดีน่าเคยถ่ายพวกเธอเอาไว้ที่โรงอาหารตอนอยู่กับชายหนุ่มเพราะเงาสะท้อนกระจกแสดงใบหน้าของดีน่าขึ้นมาอย่างชัดเจน เมื่อได้สังเกตดีๆทำให้ราเนียได้เร่งเข้าไปหาดีน่ากับโนฟเพื่อเคลียร์สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่พอใจ ก่อนที่จะได้รับรู้คำสารภาพถึงแผนการแก้แค้นทั้งหมด แต่ทั้งสองสาวก็ไม่มีเวลามากพอที่จะอธิบายเรื่องนี้ และมันก็ไม่ทันที่ราเนียจะได้โกรธ เธอก็ได้รับรู้ว่าตอนนี้มาเรียมกำลังคิดแผนการชั่วร้ายกับลายานอยู่ทำให้พวกเธอจึงต้องเร่งออกตามหาตัวของมาเรียมกันอย่างร้อนใจในตอนนี้ลายานได้มาถึงบ้านพักตากอากาศของแฟนหนุ่มแล้ว ซึ่งทั้งสองก็ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เขาได้แกล้งผลักให้ลายานตกสระว่ายน้ำทั้งชุดนักเรียนไปอย่างสนุกสนาน ราวกับทั้งสองเก็บกดเรื่องของความรักแบบลับๆนี้มานาน จนได้ปลดปล่อยมันออกมา โดยไม่ต้องคอยกังวลว่าจะมีใครมาเห็นอีกต่อไปแต่แล้วไม่นานพ่อแม่พี่ชายคนโตของลายานก็มายังโรงเรียนตามคำเรียกของครูฝ่ายปกครอง ซึ่งเธอก็ไม่รอช้าที่จะแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าลายานไม่ได้มาโรงเรียนในวันนี้ แต่แม่ก็ยืนยันว่าเมื่อเช้าลายานได้ออกมาจากบ้านมาโรงเรียนเหมือนอย่างทุกวันทำให้พ่อเริ่มเป็นกังวลถึงเรื่องความปลอดภัยของลูกสาว ส่วนพี่ชายก็เร่งโทรหารายานในทันที แต่มันก็ไม่มีการตอบรับแต่อย่างใด ทุกคนเริ่มร้อนใจ ซึ่งครูฝ่ายปกครองจึงบอกให้ทุกคนใจเย็นลงและไม่ต้องห่วงเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของลายานและด้วยคำพูดนี้มันกลับยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากถึงการดูแลนักเรียนของโรงเรียนที่พวกเขาทุ่มเงินสนับสนุนเต็มที่เพื่อให้ลูกสาวได้มาเรียนด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีแต่กลับถูกตอบแทนด้วยการละเลยและมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับครอบครัวของลายานเป็นอย่างมากขณะเดียวกันมาเรียมที่รู้ว่ารายานกลัวพี่ชายคนโตแบบสุดๆจากการสืบข้อมูลที่ผ่านมาทำให้เธอกำลังจะตัดสินใจส่งที่อยู่ของแฟนหนุ่มให้กับพี่ชายของลายานทางข้อความเพื่อให้เขาได้ไปเคลียร์กับน้องสาวนอกรีดด้วยตัวเองแต่กลุ่มเพื่อนๆก็ได้วิ่งเข้ามาห้ามเอาไว้โดยที่ราเนียที่รู้ดีที่สุดว่าพี่ชายของลายานเป็นคนอย่างไรก็ได้ขอร้องอ้อนวอนกับมาเรียมอย่างสุดความสามารถด้วยเช่นกันภาพเก่าๆที่เคยถูกกลั่นแกล้งกลับเข้ามาวนเวียนอยู่ในหัวของมาเรียมซ้ำไปซ้ำมาบวกกับเรื่องที่ดีน่ากับโนฟได้เอาแผนการของเธอไปบอกกับราเนียมันยิ่งทำให้มาเรียมชั่งใจคิดพร้อมบอกกับทุกคนไปว่าถ้าเธอสามารถจบเรื่องนี้ได้ก็จะไม่มีใครต้องโดนถูกกระทำอย่างเธออีกเลยโนฟกล่าวดึงสติให้มาเรียมคิดให้ดีแต่เด็กสาวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเครียดแค้นก็ได้มือลั่นส่งที่อยู่ให้กับพี่ชายคนโตของลายานก่อนที่จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะทิ้งให้ราเนียหายใจแทบไม่ทั่วท้องเพราะเธอรู้ดีว่าเพื่อนรักของเธอจะต้องเจอกับอะไรในอีกไม่ช้าและเมื่อพี่ชายได้รับข้อความจากบุคคลปริศนาที่ส่งที่อยู่ของชายหนุ่มมาให้เขาก็ไม่รอช้าขอตัวออกมาก่อนเพื่อไปตามที่อยู่นั้นทันทีไม่นานเขาก็ได้มาถึงบ้านที่ปักหมุดเอาไว้และได้เห็นเสื้อผ้านักเรียนของน้องสาวผึ่งตากแดดอยู่ที่ราวด้านนอกด้วยความคิดเกินงามที่ไม่สามารถห้ามได้ซึ่งที่จริงแล้วลายานเพียงแค่ตากมันเอาไว้เพราะเธอได้เล่นน้ำกับแฟนหนุ่มจนชุดเปียกก็เท่านั้นแต่ความหัวร้อนของพี่ชายก็ทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆเขาเคาะประตูสุดแรงแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับแต่อย่างใดกลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งหลังจากที่ครูใหญ่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติเธอก็ได้เดินยิ้มอย่างภาคภูมิใจก่อนจะไปเจอกับพ่อแม่ของลายานที่เดินลงมาเข้าอย่างจังด้วยความประหลาดใจครูใหญ่พยายามซักถามถึงที่มาที่ไปของทั้งสองด้วยคำพูดที่เป็นกันเองแต่พ่อแม่ที่รู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วก็แสดงความไม่พอใจกับครูใหญ่ที่เธอเคยให้คำมั่นสัญญากับพวกเขาเอาไว้ถึงเรื่องของลายานก่อนที่พ่อจะคว้าโล่รางวัลของครูที่เพิ่งได้มาโยนทิ้งไปอย่างหัวเสียพร้อมกล่าวจะเอาเรื่องเธอเป็นการส่วนตัวและจะสั่งปิดโรงเรียนนี้หลังจากที่เคลียร์เรื่องทุกอย่างจบแล้วก่อนจะเดินจากไปด้วยความผิดหวังทำให้ครูใหญ่หน้าซีดเผือดเธอกล่าวโทษครูฝ่ายปกครองที่ไม่ยอมลดละความพยายามจะเอาผิดกับนักเรียนให้ได้ระหว่างนั้นมาเรียมก็เฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดจากชั้นบนเธอยิ้มอย่างสะใจที่ได้โค่นอำนาจของผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้นำของโรงเรียนแต่ก็ยังแบ่งแยกเลือกปฏิบัติเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองในตอนนี้ลายันกับแฟนหนุ่มเริ่มสติแตกเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องใช้คำแก้ตัวใดๆกับพี่ชายหัวร้อนของเธอและเมื่อพี่สามารถพังประตูเข้ามาได้เขาก็ไม่รอช้าที่จะเล่นงานแฟนหนุ่มของลายานในทันทีก่อนจะชักปืนขึ้นมาจ่อใส่น้องสาวของตัวเองเขาผิดหวังถึงสิ่งที่ลายานทำเพราะถ้าหากคนอื่นรู้เรื่องนี้ครอบครัวมีสีของพวกเขาจะต้องแปดเปื้อนไปด้วยเรื่องน่าอับอายของน้องสาวและสิ่งที่พ่อสร้างมาทั้งหมดก็คงจบลงไม่ต่างกันซึ่งลายานก็พยายามอธิบายกับพี่ชายทั้งน้ำตาพร้อมให้คำสาบานว่าเธอไม่ได้ทำอะไรกับแฟนหนุ่มเหมือนอย่างที่เขาคิดแต่ภาพที่ฟ้องออกมาก็เกินที่พี่จะเชื่อไหวลายานไม่สามารถหาคำมากล่าวอ้างได้อีกต่อไป เธอได้หลับตาสั่นกลัวยอมรับชะตากรรม และไม่นานเสียงปืนก็ดังขึ้น โดยที่ภาพไม่ได้บอกว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับลายาน แต่ที่แน่ๆ มันไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดีระหว่างนั้นครูใหญ่นั่งเหม่อลอย ครุ่นคิดอย่างหนักเธอสูญเสียหน้าที่การงานไปโดยสมบูรณ์จากอำนาจเงินที่ซื้อความผิดถูกได้ด้วยกระดาษเพียงไม่กี่แผ่น ซึ่งภาพกรอบรูปที่โต๊ะทำงานก็ทำให้รู้ว่าครูใหญ่อาจจะต้องเสียลูกชายของเธอไปด้วย เพราะเขาก็คือคนเดียวกันกับแฟนหนุ่มของลายานมาเรียมเดินไปตามทางเดินของโรงเรียนด้วยสีหน้าเรียบเฉย ราวกับว่าเธอได้ทำภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งเหล่าเพื่อนๆก็นั่งมองเธอด้วยความผิดหวัง ถึงการตัดสินใจที่เลือดเย็น ราเนียร้องไห้อย่างหนักจนแทบหมดแรง แต่มันก็ไม่สามารถทำให้มาเรียมรู้สึกผิดได้ เพราะสิ่งที่เธอทำลงไปล้วนแล้วเกิดจากการกระทำของคนที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ซึ่งนี่ก็คือผลของคนเหล่านั้นที่เป็นฝ่ายกระทำเธอก่อนนั่นเอง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ